ต่อกันเลยครับ จากคลิปเมื่อสักครู่ ตัวนี้ก็จะเป็นไมโครไซแคทนะครับ ซึ่งเข้าฟอร์มแล้วเขาบอกว่าสวยมากๆครับเนี่ยฟอร์มเขาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ฟอร์มใบกลับของไมโครไซแคท นี่ใบก็จะเป็น V กลับนะครับ V กลับด้าน แล้วก็พุ่มก็ จะโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สามารถถือใบได้สามชุด ซึ่งสามชุดคิดดูว่าจะสวยแค่ไหนนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ตัว ทรานทรานวูดทรานวูดแล้วก็มาทรานอีกครั้งหนึ่งฮะก็เป็น เอฟ สอง มาง่ายๆนะครับ ก็น้ำน้ำล่างสวยมากครับ น้ำล่างสวยมากๆ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นไมโครไซแคทอีกนะครับ แล้วก็ จะเป็นคูพิดัสนะฮะคูพิดัส คูพิดัสตัวนี้ตัวเนโร่นะฮะ ตัวใบแคบ ตัวนี้ก็เป็นเน็ตวูดแล้วก็วูดอีกทีหนึ่งครับ เอฟ สอง ของ เน็ตวูดนะฮะ นี่ตัวนี้ก็สวยตลอดกาลครับฟูฟูลซีอ่าบาซาติก้าขออภัยนะ ตัวนี้บาซาติก้า นี่ตัวนี้ก็สวยนะเดลูคานัส คือเขาเป็นฟอร์ม แต่ว่าเขาเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเดลูคานัสเนี่ยเป็นไม้ที่ทิ้งใบ คือ เขาจะถือแค่หนึ่งชุด หนึ่งปีเนี่ยจะถือแค่หนึ่งชุด ก็คือพอใบใหม่มา ต่อให้ใบเก่ายังอยู่ แต่ใบเก่าจะไม่สวยแล้ว เดี๋ยวจะพาดูว่ามันสวย เนี่ยก็คือมันจะทิ้งอย่างเงี้ย แล้วใบมันก็จะดูแบบไม่สวยอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือใบใหม่ นี่ใบเก่า เดลูคานัส ก็สำหรับ ใครที่เก็บสปีชีส์ก็โอเคนะฮะ แต่ถ้าว่าถ้าจะให้เทียบกับไม้ ตัวของเซลฟิกามันก็ไม่ฮะ ก็สู้ไม่ได้อย่างว่าแหละ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวเฮเลโทเมล่านะฮะ ซึ่งเขา แตกใบมาใหม่หนึ่งใบ ผมก็ลุ้นขอให้มีสักห้าหกใบ แต่ว่าก็อย่างที่รู้ตามธรรมชาติเขาเขาจะออกใบมาทีละ ไม่เกิน เจ็ดแปด ใบ ก็จะมีแค่นั้นนะฮะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งสำหรับ เบวิโฟเรโอลาตัสนะครับ สรุปเบวีผมปลูกเองหมดนะฮะ ไม่ขายไปต้นหนึ่งแต่ที่เหลือผมปลูกเองหมดเลย ซึ่งก็เข้าใจแหละ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ราคาสูงนะครับ ราคาค่อนข้างสูง คนเล่นก็คือคนที่เอื้อมถึงก็จะน้อยหน่อยนะครับ ก็ธรรมดาครับ แต่ว่าผมก็โอเคนะ เดี๋ยวผมทำหน่อ แล้วเดี๋ยวเขามาว่ากันเรื่องราคาตอนที่มีหน่อในเมืองไทยนะฮะ ตัวนี้ก็ลาติฟอนนะครับ แตกใบใหม่ แล้วก็ อเลนาเรียสนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เวลาสักพักนะฮะ เพราะว่าเขาก็จะค่อยๆปรับตัว แล้วก็พอรากเดินดีสีก็จะมานะครับ ไดเยอร์ครับ ไดเยอร์ ไดเยอร์สีก็ไม่แพ้ พรินเซปต้น เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ สีก็ดีเหมือนกันเลย อ่า นี่สังเกตดูนะครับ ว่าผมทำไมถึงบอกว่าเดลูคานัสเขา เขาถือใบได้แค่ชุดเดียว ดูนั่นคือชุดชุดของปีที่แล้ว นี่คือของชุดปีนี้ อ่ะ ก็คือยังไงสภาพอย่างนี้ บอกง่ายๆแล้วผมก็ตัดทิ้งแหละ อ่า แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไอ้ดูชุดใหม่ดีกว่า ถ้าเขาสามารถถือได้สามชุดนะ เขาจะเป็นไม้ที่สวยมาก แต่เขาไม่ใช่ไม้ที่ถือใบนะฮะ เขาเป็นไม้ที่ผลัดใบ นะครับ ขอให้เข้าใจว่าเขาเป็นไม้ผลัดใบนะ แล้วก็นี่ครับ ไดเยอร์ สวยนะฮะ ไดเยอร์ สีดีมากฮะ ไดเยอร์อีกต้นนะครับ เลแมนฮะ เลแมน เลแมนต้นนี้ใหญ่บึ้มครับ สิบหกเซน แล้วก็จะเป็นยูจีน ซึ่ง เอ่อ เป็นยูจีนที่ฟอร์มพิเศษนะต้นนี้ ฟอร์มจะเป็นฟอร์ม เอ่อ ซอลทิเวียนะฮะ ซอลทิเวีย แล้วก็ จะมีฮอริดัสนะครับ ฮอริดัสก็ฟื้นหัวใหญ่ๆก็ฟื้นหลายหัวแล้วนะครับ อย่างนี้ นี่หัวนี้ ฟื้นแล้วก็สวยนะฮะ นี่หนามสวยเลยครับ ใครอยากได้นะฮะ ฮอริดัส นี่ครับ นี่ ต้นนั้นโอเค ต้นนู้นจองแล้ว ต้นนั้นก็ติดจองแต่ ขายได้ครับ เพราะว่าเขายังไม่ได้ เอ่อ คือแค่จองแต่ยังไม่ได้แบบ ตกลง เพราะว่า คือคนที่จองเป็นต่างชาติ ก็ทำให้ ทำให้หลายๆอย่างมันค่อนข้างยากนิดนึงเกี่ยวกับต่างชาติเวลาจองเนี่ย เขาจะ เขาจะหายไปสักพักแล้วเขาจะกลับมาใหม่ ซึ่งเราบางทีเราก็รอไม่ไหวฮะ ขายได้เราก็ต้องขายนะครับ